ในช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินบาทออกมาให้เราเห็นอยู่บ่อยครั้ง และมักมีคำถามอยู่เป็นระยะว่าความผันผวนที่เกิดขึ้นนี้จะส่งผลอย่างไรกับคนไทย
เมื่อมีการค้าขายกับต่างประเทศแต่ละประเทศใช้สกุลเงินต่างกัน ประเทศคู่ค้าต้องทำการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินสองสกุล ซึ่งการเทียบเงินสกุลที่ต่างกันนี้ ไม่ได้เปรียบเทียบจากขนาดของประเทศ หรือขนาดเศรษฐกิจแต่จะเปรียบเทียบจากอำนาจซื้อที่แท้จริง ของเงินสกุลนั้นๆในการซื้อสินค้าหรือบริการ ตัวอย่างเช่น เบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นเท่ากับ สามสิบ บาทในประเทศไทย ขณะที่เบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐในสหรัฐอเมริกา ดังนั้นเมื่อเชื่อมโยงอำนาจซื้อที่แท้จริงของเงินบาท และดอลลาร์สหรัฐจะได้ว่า สามสิบ บาท สกุลเงินบาท เท่ากับเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น อำนาจซื้อที่แท้จริง เท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ จึงเป็นที่มาว่าทำไม สามสิบ บาท เท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ค่าเงินแข็งค่าเงินอ่อน คืออะไร ใครได้ ใครเสีย ค่าเงินบาทแข็ง คือการใช้เงินบาทน้อยลง ในการแลกเงินสกุลอื่นในจำนวนเท่าเดิม ผู้ที่ได้ประโยชน์ ได้แก่ ผู้นำเข้าจากการลดต้นทุนการนำเข้าสินค้า เพราะสินค้าจากต่างประเทศถูกลง ประชาชนจากการซื้อสินค้าและบริการจากต่างประเทศได้ถูกลง ผู้ลงทุนจากการนำเข้าสินค้าทุนได้ถูกลง ผู้เป็นหนี้กับต่างประเทศ จากการมีภาระหนี้ลดลง เพราะใช้เงินบาทน้อยลงในการชำระหนี้ต่างประเทศ ผู้ที่เสียประโยชน์ ได้แก่ ผู้ส่งออก จากการนำรายได้ที่เป็นเงินสกุลต่างประเทศมาแลกเป็นเงินบาทน้อยลง คนทำงานต่างประเทศ จากการนำรายได้ที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศมาแลกเป็นเงินบาทน้อยลง ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวที่รับเงินสกุลต่างประเทศ จากการนำรายได้มาแลกเป็นเงินบาทได้น้อยลง ค่าเงินบาทอ่อนคือ การใช้เงินบาทมากขึ้นในการแลกเงินสกุลอื่นในจำนวนเท่าเดิม ผู้ที่ได้ประโยชน์ ได้แก่ ผู้ส่งออกและคนทำงานต่างประเทศ รวมถึงผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวที่รับเงินจากต่างประเทศ นำรายได้ที่เป็นเงินสกุลต่างประเทศมาแลกเป็นเงินบาทได้มากขึ้น ผู้ที่เสียประโยชน์ ได้แก่ ผู้นำเข้าจากการเพิ่มต้นทุนการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศแพงขึ้น ประชาชนจากการซื้อสินค้าและบริการจากต่างประเทศแพงขึ้น ผู้ลงทุนจากการนำเข้าสินค้าทุนแพงขึ้น ผู้เป็นหนี้ต่างประเทศ จากการมีภาระหนี้เพิ่มขึ้น เพราะใช้เงินบาทมากขึ้นในการชำระหนี้สกุลเงินต่างประเทศ เงินแต่ละสกุลมีลักษณะเหมือนสินค้า ที่ราคาขึ้นลงจากกลไกตลาดหรือกำหนดจากอุปสงค์และอุปทานเงินตราของแต่ละประเทศ เช่นกรณีเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐหากมีความต้องการซื้อเงินบาทมากขึ้น โดยเอาเงินดอลลาร์สหรัฐมาขายเงินบาทก็จะแพงขึ้นแข็งค่าขึ้น ในทางกลับกันหากมีความต้องการซื้อเงินดอลลาร์สหรัฐมากขึ้น โดยเอาเงินบาทมาขายเงินบาทก็จะถูกลงอ่อนค่าลง จึงสรุปได้ว่า แข็งค่า เท่ากับใช้เงินบาทน้อยลงเพื่อแลกเงินต่างประเทศ อ่อนค่า เท่ากับต้องใช้เงินบาทมากขึ้นเพื่อแลกเงินต่างประเทศ ปัจจุบัน ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า อัตราอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ด ถึง สามสิบสองจุดแปด บาทต่อดอลลาร์ ผลกระทบต่างกันทั้งผู้ส่งออกนักท่องเที่ยวผู้นำเข้าขึ้นอยู่กับตำแหน่งทางเศรษฐกิจของแต่ละคน